ปัญหานะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไข กรรม เราก็ต้องชดใช้คือกัน ทุกข์ เราก็ต้องดับมันคือกัน เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องแก้ไข กรรมนี่ในอดีตนี่ส่งผลมาในปัจจุบัน เราต้องยอมรับมัน ทุกข์เราก็ต้องดับมันคือกัน เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าเราจะต้องไปดับทุกข์ ทุกข์นั้นมันอยู่ที่ใด ทุกข์จากอดีตชาติ ที่มันเป็นอวิชชา พอเราเกิดมากับอวิชชา เราต้องไปดับอวิชชาในอดีต แล้วเราก็จะดับอนาคตได้คือกัน ในเวลาใกล้จะตายก็บ่ต้องย้านว่าสิได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก ถ้าเราดับอวิชชาได้แล้ว ลองทบทวนเบิ่ง เพื่อเป็นการบำเพ็ญบารมีควรเดินอยู่บนทางที่ถูกต้อง ทางที่ถูกต้องนี้คือเดินตามรอยบาทพระศาสดาเท่านั้น จึงจะหลุดพ้นตามความเป็นจริง